สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Aristutor Tarot Story กันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นการอ่านเรื่องราวความรักทั้ง 12 ราศีในเดือนกรกฎาคมปี 2565 นั่นเอง และคลิปนี้เป็นเรื่องราวของชาวราศีตุลค่ะ ชาวราศีตุลของอลิสคือท่านที่เกิดวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนนะคะ อลิสใช้การอ่านแบบไทยดูแบบไทยวันเกิดแบบไทย แต่ถ้าใครดูแบบลัคนาราศีดูแบบตะวันตก ปรับฟังปรับใช้กันได้นะคะ ขอให้รู้สึกว่าตรงในราศีไหนในช่องของแม่หมออลิสก็ยึดอันนั้นไปเลยนะคะ แล้วเราจะได้มาเจอกันทุกๆเดือนแบบนี้นั่นเองนะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ wallpaper การดูส่วนตัวแล้วก็ทาง IG และแฟนเพจทั้งหมดเลยนะคะ มีทุกๆช่องทางให้เราติดตามกันยังไงก็ฝากการติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะอ่ะชาวตุลอลิสใช้ในตัวของเซริสในการอ่านนะคะ แบ่งเป็น2 section เหมือนเดิม ชาวตุลเป็นชาวราศีธาตุลมด้วยนะคะ เริ่มต้นที่คนโสดก่อนหยิบไพ่ให้เรียบร้อยแล้ว เดือนกรกฎาคมนะคะ mindset ทัศนคติ attitude ด้านความรัก ต้องบอกว่ามั่นใจในตัวเองนะคะ มั่นใจในตัวเอง แล้วก็ต้องบอกว่าชาวตุลนะคะ มีหลายๆเรื่องที่ตัวเองค่อนข้างทำสำเร็จมาในช่วงเดือน2เดือนที่ผ่านมา แล้วก็ในโหมดของความรักหรือว่าคนที่ตัวเองแอบชอบ แอบปลื้ม หรือว่ารู้สึกดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าตัวเองอ่ะเหมือน balance ความรู้สึกตัวเองได้อะมันค่อนข้าง stable แล้วมันค่อนข้างโอเคแล้วกับเรื่องของความรู้สึกไม่ว่าคุณจะชอบใคร หรือถ้าคุณไม่มีตัวละครอะไร ไม่ได้ชอบใคร ไม่ได้มีในโหมดของความรัก โสดแบบโสดสนิทมานานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็บอกว่าคุณเองค่อนข้างมั่นใจในตัวตนของตัวเอง แล้วก็ความเป็นตัวเองเยอะเหมือนแบบ เยอะมาก เยอะพอสมควรเหมือนกัน ถือว่าเป็นmindset ที่ดีนะคะ ในเดือนกรกฎาคมไม่ค่อยเป็นห่วงเรื่องของภาวะแบบบางทีดิ่งดาวคุณก็จะรู้สึกว่าคุณลุกขึ้นมาได้อะไรประมาณนี้นะ ทีนี้ถ้าเราดูในเรื่องของเสน่ห์ดึงดูดในเดือนกรกฎาคมค่ะ เสน่ห์ดึงดูดของชาวตุลต้องบอกว่าเป็นเสน่ห์ที่อยู่ใกล้ๆดีกว่าค่ะ คือคนที่จะได้รับรู้ถึงเสน่ห์ของคุณก็คือคนที่อยู่ใกล้ตัว รู้จักคุณมีโมเมนต์ร่วมกันทำกิจกรรมร่วมกัน ก็จะรู้สึกดีกับคุณค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบ part ที่เฮ้ยฉันอยากจะไป make friend ใหม่ๆนะคะ หาสังคมใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย คงต้องใช้ระยะเวลาในการที่เขาจะรู้ถึงเสน่ห์ของคุณมากกว่า แต่เดือนนี้เอาง่ายๆเลยนะอลิต้องบอกว่าคุณเองมีเสน่ห์กับคนที่อยู่ใกล้ๆ ดังนั้นอ่ะถ้าคุณเองชอบใครที่อยู่ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ย เปิดเกมรุกในช่วงเดือนกรกฎาคมก็ถือว่าดีเหมือนกันนะ ค่อนข้างที่จะแบบคุมอยู่อ่ะ คุมสถานการณ์อยู่ด้วยในตัวของชาวราศีตุลตัวเสน่ห์ไปแล้วนะ บวกกับเรื่องของว่าแล้วเดือนนี้มีอะไรแบบเป๊ะปังไหมจ๊ะเรื่องของความรู้สึกหรือว่าการที่จะได้เปิดใจกับใครสักคนอลิสบอกเลยนะชาวตุลมีอยู่นะคะมีอยู่พอสมควรเลย แล้วก็ในโหมดของความรู้สึกคุณอะมันเป็น part ที่ คุณควบคุมมันได้หมดกับเรื่องของอารมณ์อะถ้าคุณรักใครชอบใครคุณอยากจะสารภาพรักคุณรู้สึกว่าคุณอยากที่จะเป็นแค่เพื่อนกันไปก่อนฉันอยากคุยกันไปก่อน คุณก็จะคุมได้ดังนั้นเราคิดว่า ราศีตุลไม่มีอะไรตายตัวในเรื่องของที่จะมีแฟนหรือไม่มีแฟนหรือจะมีคนคุยหรืออะไรเพราะว่าตัวคุณเหมือนคุณตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองมากกว่าค่ะต่อให้อลิสบอกว่าคุณคะมีคนเข้ามาหาคุณนะจะมีคนแบบคุณจะได้แบบมีแฟนสละโสดถ้าคุณไม่เอาสักอย่างนะชาวราศีตุลคือแบบลมเพลมพัดอะไรเงี้ยลมไปเลยนะคะคือแบบฉัน no สน no care ฉันก็ใช้ชีวิตของฉันฉันอยากอยู่กับตัวเองคุณก็จะอยู่แต่ถ้าคุณอยากที่จะออกล่า ชาวตุลก็เอาอยู่เหมือนกันก็ฝากไว้แล้วกันสำหรับชาวตุลนะคะว่าสิ่งที่เดือนนี้สำคัญหลักๆเลยอลิสอยากให้คุณโฟกัสสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆดีกว่าถ้าใครเนี่ยต้องการในเรื่องของความรักมากๆก็โอเคจัดการเรื่องความรักจะจีบจะลุยจะ อะไรกับใครเต็มที่ได้เลยแต่ถ้าใครยังรู้สึกว่าฉันอยากจะอยู่ดูแลตัวเองนะคะอยู่กับเพื่อนฝูงอยู่กับความสนุกในชีวิตของตัวเองคุณก็จัดการเขาบอกโฟกัสสิ่งที่จำเป็นเท่านั้นก็พอเดือนนี้ไม่ว่าจะเป็นความรักหรือจะเป็นการงานหรือจะเป็นเรื่องแบบสไตล์ชีวิตการใช้ชีวิตของคุณความมั่นคงของคุณจัดการได้นะคะจัดการได้ก็ถือว่า ไม่แย่เด้อทำได้ดีอยู่พอสมควรในเดือนกรกฎาคมแล้วก็อลิคิดว่ามันเป็นภาวะของแบบราศีที่มีความรักแบบกลางๆดีกว่าส่วนใหญ่จะค่อนไปทางที่แบบรักตัวเองหรือว่ารักในคนรอบข้างสังคมของตัวเองแค่นั้นเลยนะคะมาต่อสำหรับคนที่มีคู่กันบ้างมีตัวละครนะคะเดทกันอยู่หรือแบบว่าคุยคุยกิ้งกังแต่ยังไม่ได้เป็นแฟนก็ดู section นี้ด้วยนะคะ ความสัมพันธ์นะคะต้องบอกว่าชาวตุลก็โดดเด่นในด้านของความสัมพันธ์ในเดือนนี้เหมือนกันนะคุณค่อนข้างจะจัดการคนรักได้ดีต่างคนต่างมี space ค่อนข้างโอเคเลย balance ดีมากนะคะแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาตุลเองก็คือพยายามตั้งรับอะไรต่างๆนะคะถ้ามีการทะเลาะกันบ้างหรือไม่เข้าใจกันนะคะชาวตุลจะเลือกเป็นฝ่ายที่จะยอมแล้วก็ลืมๆมันไปเนียนๆมันไปก็ถือว่าทำได้ดีแต่ถ้าชาวตุลคนไหนที่บอกว่าอลิสเราแบบระเบิดไปแล้วเราแบบพูดจาไม่ดีอะไรไปแล้วเนี่ยถ้าคุณรู้สึกผิดหรืออะไรอะอลิสอยากให้คุณเองพยายามแบบกลับมาทบทวนแล้วก็ ขอโทษบ้างอะไรเงี้ยพูดคำขอโทษแล้วก็ take care คนรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำตามแบบ ไม่ละเลยอะแค่นั้นอะอลิคิดว่าคุณจะเอาอยู่ เพราะปัญหาหลักๆอ่ะมันส่วนใหญ่มาจากแบบสิ่งแวดล้อมภายนอกสิ่งที่คุณเจอแบบคุณเครียดเรื่องงานคุณเครียดเรื่องอื่นแล้วคุณก็มาลงที่คนรักอะไรอย่างเงี้ยอย่างถ้าคุณดิวกันอยู่โทรคุยกันดีๆสักพักเล่าเรื่องของเพื่อนคนนั้นเล่าไปเล่ามาอุปทานว่าเป็นเรื่องของตัวเองบางทีไปเห็นเพื่อนเขาแบบมีกิ๊กมีกั๊กเอ้าไปโยนว่าแฟนตัวเองมีกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยก็ระวังเรื่องนี้ด้วยนะคะคิดเล็กคิดน้อยอุปทานไปเองคิดไปเองอะไรพวกเนี้ยอาจจะเยอะเกินไปสำหรับใครที่ยิ่งยังไม่ได้เป็นแฟนกันเลยอะเดทกันอยู่อยากจะชัดเจนแล้วคุณมานั่งคิดเล็กคิดน้อยแบบนี้มันอาจจะทำให้คนที่คุณกำลังดิวอยู่เนี่ยรู้สึกว่าคุณเองอะเริ่มไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างนี้หรือไม่ก็ บีบเค้นเขาไปแบบไปบีบคอเขาว่าแบบเธอต้องเป็นแบบนั้นเธอต้องเป็นแบบนี้แน่เลยอะไรเงี้ยไม่ต้องไปเป็นนักทำนายอะไรนะนี่คือเรื่องที่ต้องระวังมันจะเกิดก็ได้หรือมันไม่เกิดก็ได้ทุกอย่างเป็นการอ่านแบบ general มันอาจจะตรงกับคุณสุดๆหรือไม่ตรงเลยก็ได้เช่นเดียวกันดังนั้นอะไรที่มันเป็นการระมัดระวังให้ไประวังอย่าระแวงนะจ๊ะอ่ะทีนี้เราดูเรื่องของปัญหาแล้วแต่จุดโดดเด่นของชาวราศีตุลค่ะเขาบอกว่าก็พยายามเว้นระยะอย่างที่เคยทำมาให้ดีดีกว่านะคะเพราะบางเรื่องพอคุณรู้สึกว่ามันเว้นระยะอะไรมากเกินไปแล้วฉันเองแบบเขาจะไม่รักฉันหรือเปล่าความรักมันจืดจางหรือเปล่ามันน่าเบื่อหรือเปล่าอะไรพวกเนี้ยคุณเองอาจจะคิดแบบอย่างที่บอกคิดไปเองอะไรอย่างเงี้ยให้ระวังเหมือนกันเพราะเรื่องที่โดดเด่นคือคุณคิดไปเองคุณแพนิคไปเองคุณ เข้าใจผิดไปเองอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันโดดเด่นเรื่องของปัญหาดังนั้นถ้าตรงนี้ไม่เกิดนะชาวราศีตุลเอาอยู่ต่อให้คุณเป็นลมเพลมพัดคุณก็จะเป็นลมเย็นๆที่พัดผ่านให้ความรักคุณมันชัดเจนมากขึ้นด้วยใครที่จีบๆกันอยู่เนี่ยมีเว้นระยะบ้างมีจังหวะจะคนนะคะปล่อยให้เขามีสเปซของตัวเองแล้วฉันก็แบบว่า ค่อยๆไปงอแงบ้างไปดึงดูดบ้างทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆไม่เกิน 2-3 เดือนคุณก็จะได้คอมมิตเมนต์กันได้ด้วยนะคะแล้วก็สุดท้ายที่จะฝากไว้ให้กับชาวราศีตุลนะคะที่มีคู่มีตัวละครทุกๆคนเลยค่ะ เรื่องสิ่งแวดล้อมภายนอกกลับมาพูดเรื่องนี้เนาะไม่ว่าใครจะพูดอะไรเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณ คุณสามารถที่จะรับมาพิจารณาได้ขอบอกว่าแค่พิจารณาแต่อย่าเชื่อทุกๆอย่างนะคะเพราะคุณจะเจอทั้งคนที่หวังดีประสงค์ร้ายเข้ามาด้วยในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณยิ่งเพิ่งเดทกันอยู่ยิ่งใครแบบว่าเพิ่งแบบเข้าใหม่ปลามันเลยอ่ะเพิ่งแบบฉันเพิ่งจะกุ๊กกิ๊กกันอะไรเงี้ยไอคนนั้นก็มาพูดว่าเจอจังนั้นเจออย่างนี้จนทำให้คุณอาจจะแพนิคแล้วก็ทำตัวไม่น่ารักออกไปได้ส่วนใครที่แบบเป็นคู่ครองคบกันมาระยะยาวแต่งงานอะไรแล้วทุกๆอย่างค่ะมันจะมีในเรื่องของแบบเขาเรียกว่าอยู่ในสายตาของผู้อื่นอยู่ตลอดความคาดหวังของคนอื่นก็อาจจะเป็นปัญหาให้กับพวกคู่ของคุณก็ได้ดังนั้นถ้าชาวราศีตุลเห็นแล้วว่ามีคนมาคาดหวังอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์อะไรของคุณอย่างเช่นเมื่อไหร่จะมีลูกเมื่อไหร่จะแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณเองก็ต้องแบบถอยแล้วก็อย่าไปรับคำอะไรพวกนั้นอะกลับมาคิดกลับมาแบบ จิตตกหรือแพนิคแค่นั้นถ้าคุณผ่านตรงนี้ไปได้เดือนกรกฎาคมของคุณคุณจะอยู่กับคนรักได้อย่างสงบสุขนะคะแล้วก็คนรักก็จะเข้าใจคุณแล้ว คิดว่าชาวตุลเอาอยู่ในเรื่องของการดูแลคนรักด้วยแต่ว่าบางครั้งเวลาที่คุณคิดมากเกินไปนั่นแหละเป็นจุดหนึ่งที่มันทำให้สถานการณ์มันเปลี่ยนเฉยๆเลยนะคะอันนี้ก็คือเรื่องราวของชาวราศีตุลทั้งหมดยังไงก็ฝากไว้ด้วยกับทุกๆช่องทางนะคะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้า สวัสดีค่ะบ๊ายบาย